พยายาม กำหนดให้มันกระชับ มีความกระชับ เวลา ความง่วงมันไม่เกิดขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านมันยังไม่เกิดขึ้น ความคิดไปในทางกิเลสตัณหา ความโลภโกรธหลงยังไม่เกิด ความง่วง มันยังไม่เกิด เราต้องส่องสมกำลังไง ส่องสมกำลัง ส่องสมกำลังของเรา กำหนด ให้มันกระชับ มีความกระชับ ระลึกให้มันชัดเจน ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ต้องส่องสมกำลัง ก่อนที่ความง่วงความ ขี้เกียจมันจะเกิด ความคิดในทางกิเลสตัณหามันจะเกิด มันเป็นสนิมในใจ แต่เราส่องสมกำลังไว้พร้อม ส่องสมกำลังสติ กำลังตบะธรรม มันจะ รู้จัก ดัน เอาชนะ ความง่วง ความขี้เกียจ ความคิดในทางกิเลสตัณหา มันจะรู้จักเอาชนะ กำหนด ความรู้ตัวให้มันเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ อยู่ที่ร่างกาย รู้ชัดใน ท่านั่งในลมหายใจเข้าออกของเรา ดู ฐานที่หนึ่งเคยบอกว่ายังไง เอาความรู้สึกไว้ที่พื้นที่เรานั่งทับกับพื้นนั่นนะ ไว้ที่ก้นตัวเองนั่นนะ แล้วก็ดูลมกระทบในท้อง นั่นแหละฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งเฉพาะตรงนั้น ให้มันเข้าใจ ฐานที่สอง รู้เห็นท่านั่ง รู้เห็นท่านั่ง พร้อมกับลมหายใจเข้าออก หรือรู้เห็นลมหายใจเข้าออก พร้อมกับท่านั่ง นั่นฐานที่สอง ถ้าฐานที่หนึ่งไม่ได้ก็ฐานที่สอง อย่างไหนมันสบาย มันสะดวกสบายเราก็เอาอย่างนั้น แต่ลองทำฐานที่หนึ่งเป็นหลัก แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ฐานที่สอง ฐานที่สาม ลมเข้ายาว ออกยาวรู้ชัดตลอดสาย ฐานที่สาม เข้าสั้นออกสั้นรู้ชัดตลอดสาย นี่ฐานที่สาม ฐานที่หนึ่งที่สอง สบายหรือเปล่า ถ้าไม่สะดวกสบาย ไม่ได้ก็ฐานที่สาม ฐานที่สามได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ฐานที่สี่ ทำความรู้สึก อยู่บริเวณ ใบหน้าของเรา ทำดวงจิต ดวงสติ ความรู้สึกส่วนใหญ่อยู่บริเวณใบหน้า สลายความคิด อยู่บริเวณใบหน้า ทำความรู้สึก ก่อนที่ความคิดจะเกิดขึ้น ก็ทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้า ลองฐานที่หนึ่งเป็นหลัก ถ้าทำไม่ได้ก็ฐานที่สอง ฐานที่สามที่สี่ บางครั้ง เราจะเล่นอยู่ที่สองฐาน ความรู้สึกส่วนใหญ่อยู่ที่ก้น อยู่ที่พื้น พอเรานั่งทับกับพื้นความรู้สึกมันจะชัดเจน จิตมันจะหนียาก จิตมันจะหนีออกจากกายยาก เหตุผลที่ให้เอาไว้ตรงนั้นนะ พอเรานั่งทับกับพื้นอยู่แล้วไง ความรู้สึกเราอยู่ที่นั้น แล้วก็ดูลมกระทบในท้องไปแต่ความรู้สึกส่วนใหญ่ก็ เอาไว้ที่พื้นที่เรานั่ง ดูลมกระทบไปเรื่อยๆฐานที่หนึ่ง บางทีเราจะฐานที่หนึ่งนี่เป็นหลัก ถ้ามันลงตัวมันจะ ไหลลื่นไปสู่สภาวะ ไม่ต้องไปกลัวหรอก สมาธิฌานอะไรต่างๆนะ เพราะถ้าเราเป็นผู้ติดฌานติดสมาธิ เราจะไม่เบื่อการปฏิบัติธรรม เราจะไม่เบื่อ จะไม่มีการเบื่อในการปฏิบัติธรรม วิปัสสนามันก็ อย่างเดียวมันก็แห้งแล้ง เพราะมันไม่มีสมถะ เราอาจจะเล่น ฐานที่หนึ่งเป็นหลัก กับฐานที่สี่เป็นรองก็ได้ ฐานที่หนึ่งเป็นหลัก แต่ถ้าความคิดมันวุ่นวาย ทำฐานที่หนึ่งเป็นหลัก ก่อนที่ความคิดจะเกิด ก่อนที่ความง่วงจะเกิดความขี้เกียจจะเกิด ก่อนที่ความคิดจะเกิด ทำฐานที่หนึ่งเป็นหลัก เมื่อความง่วงความขี้เกียจความคิดเกิดขึ้น ความคิดทั้งดีทั้งชั่วทั้งกิเลสตัณหา เราก็ละวางทำฐานที่หนึ่งไปเรื่อยๆสลายออกทำฐานที่หนึ่งไปเรื่อยๆ อยู่กับฐานที่หนึ่งไปเรื่อยๆ ในท้องของเรา เอาไว้ที่พื้นที่ดูลมกระทบในท้องของเรา ทำฐานที่หนึ่งเป็นหลัก ก่อนความคิดจะเกิดขึ้น ก็ทำฐานที่หนึ่งเป็นหลัก เมื่อความคิดเกิดขึ้น ก็ทำฐานที่หนึ่งเป็นหลัก สลายความคิด ทำด้วยความเพียรพยายาม แล้วเราจะเข้าสู่ มันจะเข้าสู่ มิติของความสงบ มิติของความสงบสันติภายใน จะรู้ได้ด้วย ตนเอง ด้วยการกระทำการใส่ใจ นั่น การใส่ใจ เป็นหลัก ฐานที่หนึ่งนี้เป็นหลัก ระหว่างทำไปนั้น ฐานอื่นเป็นรอง เป็นรองในลักษณะว่า อย่างเช่น ความง่วงมันเยอะ ความคิดฟุ้งซ่านมันมาก ก็อาจจะทำฐานที่หนึ่งเป็นหลักแล้ว มันไม่ไหว ก็ไปทำฐานที่สี่เลยก็ได้ ข้ามฐานที่สองที่สาม ไปทำฐานที่สี่เลยก็ได้ หรือใครจะมาฐานที่สองที่สามก็ตามใจ อะไรอ่ะ ขอให้มัน ไม่หนีออกจากร่างกายก็แล้วกัน อย่าให้มันหนีออกจากร่างกาย ตั้งใจมันต่อเนื่อง ส่องสมกำลัง พร้อมที่จะ เผชิญหน้า กับความเจ็บปวด ความง่วงนอน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคิด ดีๆและความคิดที่เป็นกิเลส พยายามตั้งใจกันให้มันต่อเนื่อง ให้มันต่อเนื่องเหมือนสายน้ำนะ สายน้ำมันไหลไม่ มันไหลตลอดมันจะชุ่มฉ่ำสายน้ำ สติ ความเพียร ขันติ ความอดทน ความพยายาม การจดจ้อง จับต้อง ทำความรู้สึก อยู่ที่พื้น ดูลมกระทบในท้องไปเรื่อยๆดู สังเกต ศรัทธาความเพียรสติ ตั้งมั่นในการกำหนด สมาธิฝ่ายเหตุ มันเป็นสมาธิฝ่ายเหตุ นกกามันก็ตื่นขึ้นมา แต่เช้า ขยันขัน เราก็ตื่นเช้า มาทำความเพียรพยายาม มาสร้างกำลังใจ เพื่อต้อนรับ วันใหม่ ที่เป็นมงคลชีวิต นกกามันไม่รู้จัก ภาวนา มันกำหนดจิต ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราต้องไม่เขา เราเป็นมนุษย์ เราเป็นสัตว์ประเสริฐ ก็ให้มันสมกับเป็นสัตว์ประเสริฐ สัตว์เดรัจฉานมันไม่มีโอกาส แบบเรา พยายามมันต่อเนื่อง ไม่เหลวไหล อยู่อย่างนั้นแหละ ตลอดกาลเวลา วันคืนผ่านไป ให้มันผ่านไปด้วย การศึกษาธรรม ศึกษาธรรม ด้วยการปฏิบัติของเรา ด้วยการฝึก การกำหนดนั่นแหละ กาลเวลาควรอดทนก็ต้องอดทน กาลเวลาควรพยายาม ควรเพียรพยายาม ต้องใช้ความเพียรพยายาม ก็ต้องใช้ กาลเวลาควรพิจารณา ก็ควรพิจารณา กาลเวลา ควรพิจารณา เพื่อความสงบ ก็ควรพิจารณาเพื่อความสงบ พิจารณาในจุดเดียว ที่ลมกระทบในท้อง แล้วนานไปมันก็จะสงบ กาลเวลาควรพิจารณา ให้เกิดปัญญา ก็ควรพิจารณาให้เกิดปัญญา รู้กายเวทนาจิตธรรมโดยการพิจารณา โดยพิจารณาในความรู้สึก ในร่างกายร่างกระดูกของเรา อุบายวิธีที่ท่านบอก มันมีเยอะมากมาย ก็อย่าไปละทิ้ง แม้ของเก่าๆที่ท่านเคยบอก ต้องลองทำดู ลองทำดู ถึงจะมีอุบายใหม่มีวิธีใหม่ บางครั้ง อุบายใหม่วิธีใหม่ก็ได้ผล บางครั้งไม่ได้ผล บางครั้งอุบายเก่าวิธีเก่า แต่ก็หลักการเดิมนั่นแหละ เราไม่หนีจากหลักการเดิม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือกายเวทนาจิตธรรม นั่นแหละ คือกายคตาสติ อานาปานสติ นั่นเป็นหลักการใหญ่ของท่าน เป็นวิชา เป็นวิชาเก่าแก่ของท่าน เป็นวิชาอันประเสริฐ ซึ่งท่านสอนไว้ ท่านพิชิตมาร กิเลสมารในใจความคิดที่เป็นมารในใจ ท่านพิชิตได้ ด้วยสติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม สติเป็นไปใน อาการ32กายคตาสติสูตร สูตรว่าด้วยสติเป็นไปในกายโดยเฉพาะ สติเป็นไปในกายโดยเฉพาะ อานาปานสติสูตร ว่าด้วยสติ เป็นไปในลมหายใจเข้าออกโดยตรง สติปัฏฐานสูตร ว่าด้วย สติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมทั้งสี่ฐาน สลับกันก็ได้ ระลึกเพื่อให้เกิดปัญญา ระลึกเพื่อพิจารณาสลับกันก็ได้ ไม่ขัดกันหรอก คำสอนที่ท่านสอนไว้นั้น ตั้งแต่ต้นจนจบจนวันท่านปรินิพพาน จุดหมายปลายทางเพื่อดับความทุกข์เพื่อเข้าสู่สภาวะพระนิพพาน วิมุตติความหลุดพ้น จากโลกสมมุติ โลกแห่งความคิดนึกปรุงแต่งฝัน อันไร้ตัวตน อันไร้ความจริง โลกแห่งความคิดนึกปรุงแต่งฝัน อันไร้ความจริง อันไร้ตัวตน อันเป็นสมมุติความคิดนึกปรุงแต่งฝันทั้งสิ้น มันปรุงแต่งโลกมันเป็นสมมุติ ภาษาเรียก ที่คนเขาเขาเรียก คนทุก ประเทศ ทุกชนชั้นวรรณะ หลายๆประเทศ ภาษาก็ออกไปจากความคิดนึกปรุงแต่งนี่แหละ ภาษาทุกภาษา ออกไปจากความคิดนึกปรุงแต่ง ภาษาทั้งหลาย จึงเป็นสิ่งสมมุติ แล้วเราจะอยู่เหนือโลก สติระลึก ในกายเวทนาจิตธรรม ในอาการ32ในลมหายใจเข้าออก มันจะทำให้เรา จากสติ ที่มันเป็นสติธรรมดา มันจะกลายเป็นมหาสติ ดังมหาสมุทร แล้วมันจะเกิดปัญญา ที่คมกล้าได้ที่จะอยู่เหนือโลกสมมุติ โลกแห่งความคิดนึกปรุงแต่งฝัน อันไร้ความจริง อันไม่มีตัวตน ตั้งใจกำหนดเช่นนั้น ตลอดกาล และเวลาที่มันผ่านไป ส่องสมกำลังตลอด ตั้งใจมันต่อเนื่อง ให้มันอยู่กับตัว อย่าให้มันไปตาม เสียง สภาวะความรู้ตัว สำคัญ กว่า สิ่งใดๆทั้งนั้นแหละ สำคัญกว่าสิ่งใดๆ ในโลกทั้งสิ้น สภาวะความรู้ตัว เต็มเปี่ยม อยู่ที่ร่างกายนั้น สำคัญกว่าสิ่งใดๆทั้งปวง เพราะว่ามันเป็น อริยทรัพย์ภายใน มันเป็นสติมันเป็นสภาวะ ที่จะก่อให้เกิดความร่มเย็น ก่อให้เกิดสติปัญญา มันเป็นฐาน มันเป็นอริยทรัพย์ เป็นฐานให้เกิดอริยทรัพย์ คือสมาธิสติปัญญา จะรู้ธรรมเห็นธรรม ในกายเวทนาจิตธรรม จึงว่ามันประเสริฐ สิ่งทั้งหลาย จะแปรปรวน จะเกิดขึ้น แปรปรวน ตั้งแต่ความคิดนึกของเราเป็นต้น เมื่อมีการเกิด ก็มีการแปรปรวนและสลายตัว อยู่ทุกเวลาทุกเวลาทุกนาที แต่เราก็ไปใจดวงผู้รู้ของเรา ก็ไปเข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นตน เป็นตัวเป็นของเที่ยง เป็นสุข เป็นตัวตน เพียงแต่ว่าความคิดทั้งหลายนั่นนะ มันเกิดสืบต่อสืบต่อสืบต่อ เรานึกว่ามันเที่ยงเลย ใจผู้รู้ มันมีอวิชชา มันมีความไม่รู้ ประจำตนเอง เมื่อความคิดมันเกิดจากตนเอง มันก็ว่าเป็นตน แล้วมันก็ว่าร่างกายที่เป็นตนเข้าไปอีก มันว่าความคิดเป็นตนแล้ว มันก็ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้เป็นตนเข้าไปอีก เพราะอะไร เพราะความคิด มันคิดถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เราว่าความใจรู้ดวงผู้รู้ของเรามันมีความเห็นผิด เมื่อว่าความคิดเป็นตน สิ่งทั้งหลายที่มันคิดถึง มันก็ว่าสิ่งนั้นเป็นตนเลย ตั้งใจอยู่อย่างนั้น ส่องสมกำลังของเรา อะไรเกิดขึ้นก็พิจารณามันนะ ทางสายเก่า มันเป็นทางสายเก่า ทางสายเก่า ที่ คนยุคใหม่จะไม่เห็น แต่มันเป็นทางสายเก่า ที่คนยุคเก่าแก่ ท่านเห็นประโยชน์ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านรู้จัก ทางสายเก่า ของพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆท่านก็ดำเนินตาม พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่า มาภัททกัปนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ ทางสายเก่า ด้วยพระองค์เอง คือสติปัฏฐานสี่ กายคตาสติอานาปา แต่ว่าท่านก็อาศัยพระพุทธเจ้า อาศัยบำเพ็ญบารมีธรรม ในศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ในชาติก่อนๆเหมือนกัน ในภัททกัปก่อน นั่นแหละ ในภัททกัปนี่แหละ ภัททกัปก่อนๆด้วย ท่านอาศัย การสร้างบารมีธรรม กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในภัททกัปเนี่ย ตั้งแต่องค์ที่หนึ่งที่สองที่สาม ในภัททกัปเนี่ย พระพุทธเจ้าของเรานั้น อยู่ในองค์ที่สี่ในภัททกัปนี้ พระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ธรรม เป็นพระพุทธเจ้า องค์ที่ห้าในภัททกัปนี้มีห้าองค์ พระพุทธเจ้าของเรา พระสมณโคดม ท่านก็ตรัสรู้ธรรม ทางสายเก่านั่นเอง คือมรรคมีองค์แปดโดยเฉพาะสติปัฏฐานสี่ ก็มรรคมีองค์แปดย่อลงมาสติปัฏฐานสี่ กายคตาสติ อานาปานสติ เราต้องเดินตาม ทางสายเก่า ทางสายเก่านั้น ดีเลิศประเสริฐ ทำตามคนยุคเก่า เดินตามทางสายเก่าของท่าน ที่ท่านทรงสอนไว้ดีแล้ว คือสติปัฏฐาน สติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม สติเป็นไปในอาการ32สติเป็นไปในลมหายใจเข้าออกของเรา นี่คือทางสายเก่า จะเห็นคุณค่า ในการเดินตามทางสายเก่า ใครเห็นคนนั้นก็มีบุญญาธิการ เราต้องส่องสมกำลังในปัจจุบันของเรา ตลอดกาลและเวลา ตั้งใจอยู่อย่างนั้น พระอรหันต์ขีณาสพ ซึ่งเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นคนเก่าแก่ ในสมัยยุคครั้ง พุทธกาล ในครั้งโบราณ 2,000 กว่าปีล่วงมาแล้ว หรือยุคในหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นก็ดี ครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐทั้งหลาย ไม่ว่าสายไหน เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ขอให้ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นั่นแหละเป็นสาวก ท่านเดินตามทางสายเก่า เดินตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเรานี้ พระพุทธเจ้าของเรานี้ก็ ตรัสรู้ทางสายเก่าก็เป็นทางสายเก่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ในหลายภัทรกัปมาแล้ว ในภัทรกัปนี้เป็นต้น สามพระองค์ ก่อนหน้าที่ท่านจะตรัสรู้เป็น องค์ที่สี่ คือพระพุทธเจ้าของเราเป็นองค์ที่สี่ พระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้น ท่านรู้แจ้งทางสายเก่า ที่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนรู้ท่านก็ ตรัสรู้ตามๆกันไป แต่ตอนมาตรัสรู้ ในภพ ในภัทรกัป ในช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์อื่นเลย ท่านตรัสรู้ โดยลำพังพระองค์เอง ถึงจะตรัสรู้ ตามลำพังพระองค์เองคือ ช่วงเวลาที่จะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นนั้น จะไม่สามารถเกิดขึ้น ได้สององค์พร้อมกัน พระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเสมอ เป็นหนึ่ง เป็นเอกบุรุษ เป็นเอกบุรุษเสมอ เป็นบุรุษเลิศ บรรดาสัตว์สองเท้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัตว์ประเสริฐที่สุด บรรดาสัตว์สองเท้า คือสัตว์มนุษย์ อย่างพวกเรา พระพุทธเจ้าจะเป็นสัตว์ประเสริฐ สัตว์ประเสริฐ กว่าสัตว์ บรรดาสองเท้าด้วยกัน ท่านตรัสรู้ ก็ตรัสรู้ทางสายเก่า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสรู้นั่นเอง คือมรรคมีองค์แปด สติปัฏฐานสี่ กายคตาสติ อานาปานสติ จงปลุกจิตใจของเรา ให้มันเบิกบาน ล่าเริง ตื่นจากความ จม ไปกับความเหียดขี้ค้านกับความหลับ ปลุกใจปลุกธาตุรู้ ปลุกผู้รู้ ปลุกจิต ปลุกใจ ให้มันเป็นพุทธะซะ ให้มันเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ตามคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไม่ทำบาปทั้งปวง ก็ต้องทำความดีให้ถึงพร้อม ก็ต้องทำความดี ด้วยการให้ทาน ตามโอกาส รักษาศีล และภาวนา อยู่เป็นนิจ ภาวนาอยู่เป็นนิจ เป็นประจำ เราจะได้เป็นสาวก พุทธะ เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธบริษัทสี่ คือผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย คือภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา อย่างพวกเรา เป็นผู้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย ตั้งใจให้ทานรักษาศีล และภาวนาอยู่เป็นนิจ ฟังธรรมอยู่เป็นนิจ เป็นผู้ใกล้ พระรัตนตรัย ต้องพยายามปลุก จิตให้มันเป็นพุทธะขึ้นมา รู้เพื่อความสงบ รู้เพื่อให้เกิดปัญญา ต้องเข้าใจธรรม เราจะไม่ร้องเรียกหาใคร จะไม่ไปร้องเรียกหาใครหรอก หยุดการร้องเรียกหาใครซะ หยุดนิ่งรู้อยู่ภายในของเรา ใจมันคอยจะร้องเรียกหาคนอื่นตลอด มันก็ใจนก ใจนก ที่มันร้อง มันจะร้องเรียกหา มันเหงา มันวังเวง มันเว้งว้างอยู่ในใจ นกที่กำลังร้องอยู่นั้น มันมีความเงียบเหงา เว้งว้างอยู่ในใจของมัน เพราะมันไม่มีที่พึ่ง มันร้องเรียกหา ญาติมิตร เพื่อนฝูงของมัน เพราะมันไม่รู้จักบำเพ็ญธรรมเป็นที่พึ่ง แต่เรา เป็นสัตว์ประเสริฐแล้ว ได้ยินได้ฟัง เราเป็นผู้ได้สดับรับฟัง ต้องมาเป็นคนเขา ร้องเรียกหาใจของเรานั้นให้เจอ ใจพุทธะ ใจผู้รู้ กำลังฝึกมันอยู่ ตั้งใจกำหนดอยู่เช่นนั้นแหละ ใจมันจะเป็นพุทธะขึ้นมา เป็นผู้ฉลาดรู้ ในกายเวทนาจิตธรรมของเรา นั่นแหละ แล้วเราจะไม่ไปร้องเรียกหาใครหรอก เราจะไม่เป็นดังเช่นนกกาเหว่า